เป็นวันที่ตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยร่วงแรงที่สุดในรอบปีนี้เลยนะครับร่วงกว่า 1,100 จุดเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงหวาดกลัวเทขายแรงกันขนาดนั้น และบอกเลยว่าไม่ใช่แค่เรื่องของอเมริกานะครับตอนนี้กำลังเกิดไปทั่วโลกเป็นไงคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเนี่ยเรื่องของอีเวนต์สำคัญเมื่อคืนนี้เลยหลังจากที่มีการเทขายร่วงหนักของตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับที่ร่วงแรงกว่า 1,100 จุดนะฮะก็เรียกว่าเป็นวันที่แย่ที่สุดตั้งแต่ในปี 2020 เลยครับซึ่งทราบกันดีนะครับว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็มีข่าวคราวว่าจะเกิด recession เศรษฐกิจถดถอยการเติบโตที่ต่ำหรือเปล่าทำให้มีแรงเทขายทรัพย์สินออกมาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับดาวโจนส์เองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ราคาเนี่ยร่วงยับครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับเรื่องของตลาด NASDAQ เนี่ยร่วงแรงมากกว่าดาวโจนส์อีกนะฮะเมื่อคืนนี้ร่วงไปกว่า 4.73% ซึ่งร่วงจากจุดสูงสุดที่ 16,000 เนี่ยตอนนี้อยู่แค่ 11,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งสาเหตุหลักๆที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยร่วงแรงอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับก็ต้องขอย้อนกลับไปเลยนะฮะที่คุณโจมพาวเวลเนี่ยนะครับได้ทำการออกมาพูดนะฮะว่าจะใช้พลังนะครับจะทุ่มเทสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยเพื่อจะเบรกความร้อนแรงของเงินเฟ้อให้ได้นะครับหลังจากที่ตัวเลขการเติบโตของเงินเฟ้อเนี่ยสูงสุดในรอบ 40 ปีเลยครับแล้วเขาอาจจะมองว่าก่อนหน้านี้ก็มีคำพูดของ FED มานักต่อนักแล้วเรื่องของขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ทำไมครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนจะ impact แล้วก็ดูเหมือนจะมีการเทขายอย่างรุนแรงเหลือเกินนะครับต้องขอย้อนกลับไปก่อนคือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณโจมเวลออกมาบอกว่าเฮ้ยเอาอยู่นะครับหมายถึงว่าเงินเฟ้อเนี่ยใกล้จะจบแล้วนะฮะอีกทั้งเศรษฐกิจอเมริกาค่อนข้างเข้มแข็งนะครับยังสามารถที่จะทำการ soft landing หรือแบบว่าร่วงแบบเบาๆร่วงเบาๆล้มบนฟูกอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยก็ออกมากลับคำพูดเลยว่าเฮ้ยเงินเฟ้อเนี่ยหนักกว่าที่คิดนะครับและครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับโดย FED ยังชัดเจนเลยนะครับยืนยันเลยว่าหากจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อจากนี้เนี่ยเพื่อจะเบรกเงินเฟ้อเนี่ยเขาก็ต้องทำครับทำให้คนหลายคนเนี่ยเริ่มตั้งคำถามกับว่าเอ้าแล้วตกลงเนี่ยเรื่องของตลาดหุ้นหรือว่าเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยจะรับไหวหรือเปล่านะครับคุณโจงเพลนี่พูดค่อนข้างชัดเจนว่าต่อให้ขึ้นดอกเบี้ยนะครับและกระทบต่อภาคพื้นท้องถนนหรือกระทบต่อบริษัทหรือ corporate หรือตลาดทุนตลาดหุ้นก็ตามเนี่ยก็ต้องยอมนะครับถึงแม้ว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยจะทำให้การว่างงานเพิ่มขึ้นหรือเศรษฐกิจท้องถนนเนี่ยอ่วมหนักก็ตามก็ต้องจำใจต้องทำครับเพราะว่าเงินเฟ้อเป็นสิ่งที่ต้องรีบจัดการอย่างเร่งด่วนนั่นเองครับพอ FED เนี่ยออกมาพูดชัดเจนอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับก็คือจำกัดเงินเฟ้ออันดับหนึ่งนะฮะเรื่องของตลาดทุนตลาดหุ้นการจ้างงานการว่างงานอาจจะต้องกระทบบ้างเนี่ยก็ถือว่ารับไปเนี่ยนะครับนักลงทุนก็เลยชัดเจนนะครับเทขายเหมือนกันครับก็ต้องยอมรับว่านะช่วงนี้เนี่ยเรื่องของการเกิด recession หรือ stagflation เนี่ยครับนักลงทุนหลายคนเนี่ยก็ออกมาพูดกันเยอะนะฮะก่อนหน้านั้นก็เป็นเรื่องของ Goldman Sachs ใช่ไหมครับคราวนี้ก็เป็นเจ้าของกองทุนชื่อดังนะก็บอกว่าเฮ้ยคุณหลีกเลี่ยงเรื่องของ stagflation อะไรไม่ได้หรอกครับและล่าสุดนะครับคุณ Michael Burry เนี่ยเทพบุตรนัก short ชื่อดังของโลกก็ทำการ short หุ้น Apple ด้วยนะครับหลังจากกำไร จาก ARK Invest มาแล้วก็ไม่รู้ว่ากำไรจาก Tesla หรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาเนี่ย short ทั้ง Tesla short ทั้ง ARK Invest ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ARK เนี่ยก็ร่วงจากจุดสูงสุดที่หลัก 100 เหรียญนะครับลงมาประมาณ 40 ไปปลายๆครับและนี่ก็เป็นอีกครั้งนึงที่ห้าวหาญมากที่กล้า short หุ้นอันดับต้นๆของโลกคือ Apple ฮะ move เนี้ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับตรงที่ว่า Apple เนี่ยไม่ใช่หุ้นไก่กาไม่ใช่หุ้นที่พื้นฐานไม่ดีนะครับเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งเป็นหลุมหลบภัยของใครหลายคนด้วยก็เรียกว่าถ้า Apple เนี่ยร่วงแรงเนี่ยนะครับก็เรียกว่าทั้งดัชนีนะทางตลาดเนี่ยน่าจะร่วงยับเลยครับซึ่ง move แบบนี้ทำให้คนหลายคนก็เริ่มมองนะครับว่าเฮ้ยมันจะร่วงแรงหรือเปล่าไปเป็นขาลงจริงๆแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าหุ้น Tesla ARK อะไรเนี่ยที่คุณไมเคิลบูรี่บอกเนี่ยก็ลงไปตามนั้นตามดั่งปากว่าจริงๆครับซึ่งความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยหรือการเกิด crash เนี่ยไม่ใช่แค่มีแค่อเมริกานะครับก็ต้องยอมรับว่าอเมริกาเนี่ยต่อให้หลายคนมองว่าจะเกิด crash เกิด recession แต่เศรษฐกิจโดยรวมยังค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยล่าสุดก็โอ้อยู่ในระดับที่แข็งโป๊กเลยนะฮะแต่ถ้าหากมองเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับหรือรอบๆข้างเนี่ยน่าจะดูแย่ดูอ่วมดูหนักกว่าอเมริกาค่อนข้างเยอะเลยนะครับล่าสุดเนี่ยขอไปฝั่งที่ EU หรือทางฝั่งของยุโรดีกว่านะครับตอนนี้เกิดเงินเฟ้อเนี่ยสูงถึง 6.1% นะครับแล้วก็มีการปรับเรื่องของ GDP ให้เติบโตน้อยลงไปด้วยครับซึ่งสาเหตุเนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเรื่องของค่าพลังงานที่เติบโตสูงมากนะครับปัญหาการ sanction ของรัสเซียปัญหาความขัดแย้งของสงครามที่ต้องมีการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์และความเสี่ยงรอบด้านของกลุ่มประเทศยุโรปครับการที่เงินเฟ้อ 6.1% และการเติบโตประมาณ 2% ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับปกติประเทศกลุ่มยุโรปเนี่ยเป็นประเทศกลุ่มที่แบบขนาดใหญ่นะครับประเทศขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีการเติบโตที่ต่ำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะว่าฐานมันสูงแล้วราคาทรัพย์สินอะไรมันก็ค่อนข้างสูงแล้วดังนั้นการเติบโตที่ต่ำเนี่ยมันก็ต้องมีเงินเฟ้อที่ต่ำด้วยนะครับทำให้มันเกิดสมดุลการเกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจครับแต่มาวันนี้รู้สึกจะเอาไม่อยู่ซะแล้วครับเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยก็ยังยืนในระดับที่สูงมากอยู่ดีประมาณ100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับและต้องอย่าลืมด้วยว่าอันนี้คือเทียบกับดอลลาร์นะแต่ถ้าคุณไปเทียบกับเงินยูโรเนี่ยนะครับที่อ่อนแออ่อนแรงเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์อยู่แล้วและราคาน้ำมันสูงแบบนี้เนี่ยนะครับต้นทุนการนำเข้าต้นทุนการบริโภคน้ำมันเนี่ยก็จะสูงขึ้นมากและเร่งให้เกิดราคาสินค้าในประเทศเนี่ยยกตัวขึ้นด้วยครับดังนั้นเงินเฟ้อ 6.1% นี่ไม่แปลกใจเลยครับและไม่ใช่แค่กลุ่มยุโรปที่โดนนะครับอย่างเช่นอังกฤษเองเนี่ยก็เงินเฟ้อแรงที่สุดในรอบ 40 ปีอยู่ที่ 9% ครับอย่างที่บอกว่าประเทศยักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับเงินเฟ้อเขาจะค่อนข้างต่ำอยู่แล้วแต่อยู่ดีๆเพิ่มมาถึง 9% เนี่ยถือว่าน่ากลัวครับในฝั่งของแคนาดาเองก็เช่นกันนะครับโดนไป 6.8% ครับสูงสุดในรอบ3 decade กันเลยทีเดียวฮะคือช่วงนี้มีประเด็นหลายประเด็นที่ผสมปนเปกันนะครับนอกจากราคาน้ำมันที่เติบโตสูงแล้วราคาอาหารเนี่ยก็สูงด้วยทำให้ประเทศผู้นำเข้าทรัพยากรหลักๆเช่นยุโรปอย่างอังกฤษเองพวกนี้นะครับอเมริกาเองก็ตามนี่นะครับมีต้นทุนเรื่องของอาหารที่แพงการนำเข้าที่สูงขึ้นมากและค่าเงินเองก็อ่อนด้วยนะครับอีกทั้งกำลังผลิตสำคัญของโลกเช่นจีนเนี่ยนะครับก็เกิดการล็อกดาวน์อีกด้วยนะฮะและล่าสุดเนี่ยมีข่าวที่ค่อนข้างไม่สู้ดีนักนะครับนั่นก็คือมีแรงเทขายพันธบัตรรัฐบาลของประเทศจีนค่อนข้างรุนแรงเลยครับซึ่งทางการจีนเองก็มีการหยุดนะครับที่จะ report ว่า การ trade bond เนี่ยเป็นยังไงบ้างทำให้นักลงทุนเนี่ยก็ยิ่งกังวลกันไปใหญ่ครับก็ต้องอย่าลืมนะว่าตอนนี้เนี่ย China เนี่ยจีนเนี่ยเกิดสิ่งที่เรียกว่าโควิดนะครับเกิดการล็อกดาวน์กันอย่างเยอะเลยพอเกิดการล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ยเศรษฐกิจมันก็เริ่มไม่หมุนถูกไหมครับทำให้ต้นทุนราคาสินค้าต่างๆที่จีนเป็นผู้ผลิตเนี่ยก็สูงขึ้นด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นของจีนเนี่ยก็เรียกว่าร่วงยับนะครับเงินทุนก็ไหลออกนะฮะและล่าสุดในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับจะเห็นภาพเลยว่าUSD ต่อ Chinese หยวนนี่ครับก็มีการอัตราการเติบโตการแข็งค่าขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับอีกนัยนึงก็หมายความว่าหยวนเนี่ยค่อนข้างอ่อนค่าอย่างชัดเจนนะครับเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์นั่นเองครับนอกจากค่าเงินอ่อนแล้วนะครับยังมีเม็ดเงินไหลออกจากพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยถูกเทขายมากที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยนะครับซึ่งจำนวนประมาณ20 trillion หรือ20ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยครับซึ่งมาจุดนี้เนี่ยเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะมันกำลังลุกลามไปประเทศอื่นๆนะครับแม้ทั้งจีนเนี่ยที่เคยเป็นกลุ่มเศรษฐกิจที่เติบโตรุนแรงมากๆนะครับมีต้นทุนมีภาพการแข่งขันที่แบบแข็งแกร่งกว่าประเทศอื่นเยอะเนี่ยยังค่อนข้างเจ็บตัวยังค่อนข้างอ่วมเลยนะครับอังกฤษเองก็เงินเฟ้อก็อ่วมหนักราคาสินค้าอาหารเพิ่มขึ้นแคนาดานะครับยุโรปเนี่ยโดนเต็มๆนะฮะญี่ปุ่นเองก็ยังไม่รอดนะครับมีต้นทุนของพลังงานที่เติบโตสูงมากและค่าเงินตัวเองยังอ่อนสุดในรอบหลายสิบปีอีกด้วยแต่ซึ่งต้องอย่าลืมว่าญี่ปุ่นเนี่ยนำเข้าพลังงานนำเข้าน้ำมันค่อนข้างสูงเลยนะครับโอ้โหค่าเงินอ่อนก็ต้องซื้อของแพงถูกไหมและของจากเดิมเนี่ยแพงกว่าเดิม3เท่าอยู่แล้วเนี่ยแปลว่าต้นทุนเรื่องของพลังงานเรื่องของการนำเข้าเนี่ยแพงหูฉีกเลยครับและถ้ามาลองดูในฝั่งของประเทศเล็กๆประเทศกำลังพัฒนาบ้างดีกว่านะครับอย่างเช่นศรีลังกาเนี่ยล่าสุดนะก็ default เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือผิดนัดชำระหนี้เป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีความเสี่ยงเรื่องการผิดนัดชำระหนี้มีการประท้วงคนเดินขบวนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำอะไรเงี้ยเงินเฟ้อสูงถึง 30% ครับและการเบี้ยวหนี้ครั้งนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความพังทลายของเศรษฐกิจได้เลยครับจะเห็นว่าตอนนี้ทั่วโลกกำลังประสบปัญหากันเดียวกันเลยนะครับเรื่องของการถดถอยเรื่องของปัญหาเรื่องเงินเฟ้อค่าใช้จ่ายและก็ต้นทุนเรื่องของหนี้สินนะครับอีกทั้งเนี่ยอเมริกาเนี่ยกำลังขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยทำให้ค่าเงินเนี่ยไหลออกไปเยอะนะครับค่าเงินตัวเองก็อ่อนถูกไหมต้องซื้อสินค้านำเข้าเช่นพลังงานที่ราคาสูงขึ้นด้วยนี่นะครับ2เด้งนะฮะก็เรียกว่าอ่วมกันทั่วโลกเลยครับซึ่งทุกคนเนี่ยก็จับตากันให้ดีนะครับแล้วก็กระจายความเสี่ยงนะแล้วก็ manage พอร์ตตัวเองให้ ลุร่วงรอดเป็นอย่างสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะฮะในคลิปนี้พูดถึงนะครับการที่ถูกเทขายในตลาดทุนเนี่ยกว่า 1,100 จุดในดาวโจนส์เนี่ยนะครับก็เรียกว่ารุนแรงที่สุดในรอบปีนี้เลยนะครับสาเหตุเนี่ยก็มาจากคุณเจอโรม พาวเวลเนาะหรือธนาคารกลางเนี่ยนะครับที่ประกาศว่าเงินเฟ้อเป็นเรื่องที่รุนแรงแล้วก็เร่งด่วนนะครับไม่ว่าใช้อะไรก็ตามจะต้องเบรกความแรงของเงินเฟ้อให้ได้นะครับต่อให้การจ้างงานอัตราการว่างงานจะเติบโตมากขึ้นเศรษฐกิจจะกระทบนะครับภาคของตลาดทุนจะกระทบเนี่ยก็ต้องทำเพื่อเบรกความแรงของเงินเฟ้อนะครับพอคนได้ยินอย่างนี้ปุ๊บก็ทำการเทขายที่รุนแรงที่สุดเลยตลาดหุ้น NASDAQ เองก็ร่วงยับตอนนี้เนี่ยสาย short ต่างๆเช่นคุณไมเคิลเบอร์รี่ก็ออกมา short หุ้นที่ใหญ่ๆอย่างเช่น Apple ด้วยนะครับอาจจะมองว่า ตลาดหุ้นเข้าสู่ขาลงอย่างจริงๆแล้วหลังจากที่ทายถูกเรื่องของ ARK Invest ทายถูกเรื่องของ Tesla ที่แบบร่วงลงมาครับแต่อเมริกาเองยังเป็นประเทศที่ยักษ์ใหญ่มากพอนะครับที่ยังไม่ได้กระทบอะไรหนักเมื่อเทียบกับประเทศเล็กๆนะครับหรือประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเช่นอังกฤษเองก็ตามหรือกลุ่มในยุโรปเองก็ตามนะครับก็ไม่ได้น้อยไปเลยนะแถมโดนหนักกว่าอเมริกาอีกนะครับเฉพาะอย่างแรกเนี่ยค่าเงินเขาเนี่ยเสื่อมค่านะครับหรือว่าอ่อนค่าเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์อยู่แล้วประกอบกับว่าเป็นประเทศกลุ่มที่มีเงินเฟ้อต่ำนะครับแล้วก็นำเข้าสินค้าเยอะแล้วก็เติบโตต่ำนะครับแต่วันนี้เนี่ยกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับก็มีเงินเฟ้อที่เติบโตสูงมากหลัก 6% ถึง 9% เลยเช่นอังกฤษนะครับก็มาจากอาหารที่ราคาแพงขึ้นเนาะค่าเงินตัวเองอ่อนลงนะครับแล้วก็ราคาพลังงานที่ยืนที่มา100ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับแม้เป็นจีนเองเนี่ยนะครับที่เป็นประเทศที่พัฒนาและเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับมีการแข่งขันเยอะแยะก็เจ็บตัวก็อ่วมเช่นเดียวกันนะครับมีการเทขายพันธบัตรรัฐบาลที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยกว่า20 trillion หรือ20ล้านล้านเหรียญนะครับแล้วก็มีค่าเงินที่อ่อนค่าลงมาอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับดอลลาร์ครับปัญหาภายในนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องของล็อกดาวน์เรื่องของการเกิดโควิดทำให้การเกิดความไม่คุ้มทุนในการผลิตนั่นเองนะครับให้สินค้าเนี่ยราคาที่แพงขึ้นเติบโตขึ้นมาครับสุดท้ายครับสำหรับประเทศเล็กๆน้อยๆเช่นศรีลังกาเนี่ยนะครับก็ประกาศ default เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเงินเฟ้อเติบโตถึง 30% นะครับเปลี่ยนแปลงผู้นำก็แล้วแต่ก็ยังแก้ปัญหานี้ไม่รอดเลยนะครับก็เป็นสัญญาณของเศรษฐกิจที่พังลงไปครับซึ่งแล้วเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นนะมันอาจจะมีหลายๆประเทศที่กำลังต่อสู้อยู่และกันนะครับอย่าให้จับตาไปว่าเฮ้ยคลื่นเรื่องนี้อาจจะไม่จบง่ายๆและคุณเนี่ยก็ควรจะระมัดระวังตัวเองเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบและคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยเป็นแค่เดือนละ150 บาทเท่านั้นครับข้างล่างนะข้างล่างเลยนะหรือจะสนับสนุนช่องนี้เนี่ยผ่านการเป็น Membership เองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและใน Membership ก็จะมีกลุ่มแชทแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาคอนเทนต์ก็จะรวมไปถึงพวก Macro Economic นะครับทองคำสินค้าโภคภัณฑ์ตลาดหุ้นเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของ Cryptocurrency ด้วยครับไปแล้วก็เจอกันในห้องเรียนวงในนะขอบคุณที่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.